สะเทือนใจ เสดอลลาร์ เผยติดโควิดพร้อม หญิงแมงมุม โอดใครจะดูแลภรรยา เป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักสำหรับครอบครัวรัตกุลและราชสกุลยุคล เมื่อเสดอลลาร์ สามีของคุณหญิงแมงมุม ได้เปิดเผยว่าตัวเองและภรรยานั้นตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยกันทั้งคู่ จำต้องแยกกันรักษาตัว ซึ่งเป็นห่วงภรรยาอย่างที่สุด เพราะไม่เคยต้องไกลห่างกัน คอยดูแลใกล้ชิดเสมอมา อีกทั้งคุณหญิงแมงมุมก็ป่วยเป็นโรค เอส แอล อี เดินไม่ได้ ดวงตาก็มืดมัว และโรคอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งชาวเน็ตทั้งหลายต่างก็ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม โดยเสดอลลาร์ได้เล่าเรื่องราวสุดสะเทือนใจ หลังพบว่าตนเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า เอาไว้บน Instagram ส่วนตัวว่า ตอนนี้ต้องแยกกันอยู่ เพราะติดโควิดด้วยกันทั้งคู่ หลังจากอยู่ดูแลกันมาไม่เคยห่างมามากกว่า สี่ ปี รู้สึกแย่มาก คิดถึง เป็นห่วง เขาจะอยู่ยังไง ใครจะเอานอน บริหารยา คุยให้หัวเราะ อีกไม่กี่วัน พี่หายแล้วเจอกันนะจ๊ะ หญิงเหล็กของพี่ คนเก่งสู้ๆนะ วัคซีนก็ไม่ได้ฉีด หมอไม่ให้ฉีด นอนไม่หลับ และเป็นห่วงมากๆ ซึ่งหลังจากที่เสดอลลาร์โพสต์ข้อความลงไป ก็มีกำลังใจจากเพื่อนๆ และผู้คนที่ติดตามส่งเข้ามากันเป็นจำนวนมาก โดยหวังว่าทั้งสองคนจะรักษาตัวจนหายสนิทในเร็ววัน